สวัสดีครับผมแทนไทแดนอิสานนะครับ วันนี้จะพามาทำอุด้งนะฮะอุด้งไก่นะครับเมนูวันนี้นะครับ เริ่มกันเลยนะฮะ ก็ไก่ เป็นไก่น่องติดสะโพกนะครับนี่แล่ไว้แล้วแพ็คไว้แล้วนะครับ ก็นำมาย่างนะฮะหรือว่านำมากิวให้ไก่สุกนะครับ เอา ฝาครอบครอบไว้หน่อยนึงนะครับ หลังจากนั้นต้มน้ำนะฮะแล้วก็ใส่เส้นอุด้งลงไปนะครับ อุด้งนี่ เขาก็จะมาเป็นแพ็คๆนะฮะและฟรีซมานะครับ เราก็เอาออกมาจากตู้ฟรีซเลยนะฮะ เพราะว่าเราขายเป็นที่ๆนะครับที่นี่นะฮะก็เอามาต้ม พอน้ำเดือดนะฮะเส้นแยกกัน อ่าก็ กะว่าได้ที่นะครับ พอเส้นแยกตัวเส้นสุกเรียบร้อยเราก็กรองเอาน้ำออกนะครับ หลังจากนั้นก็ จัดใส่ชามก๋วยเตี๋ยวนะครับ ชามก๋วยเตี๋ยวนะฮะจัดใส่ แล้วก็ตามด้วย ผักนะครับ ผักเราก็จะมีเห็ดหอม ก็เห็ดหอมก็หั่น อ่าเป็นชิ้นชิ้นนะครับ หรือซอยนะฮะ นี่ ตามด้วยถั่วงอก ถั่วงอกของเราก็จะลวกไว้แล้วนะครับ ก็ใส่ลงไปนะฮะ รู้สึกว่า ก๋วยเตี๋ยวที่นี่จะขายดีนะครับ ในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นราเมงเป็นอุด้งนะครับ ก็ต้องเตรียมไว้เยอะหน่อยนะฮะ อันนี้เป็นกวางตุ้งนะครับ หรือว่ากวางตุ้งไต้หวัน หรือว่าที่นี่เขาจะเรียกผักโชย ผักโชยนะครับ แล้วก็ลูกชิ้นปลาญี่ปุ่น ใส่ลงไป แล้วตามด้วยไข่ ไข่เราก็จะต้มประมาณ แปด นาทีนะครับ ก็จะได้ไข่แบบ จะว่ายางมะตูมไม่ใช่นะฮะ สุกอยู่แต่ครับ แต่ว่าไม่แข็งนะครับ จากนั้นก็อุ่นน้ำก๋วยเตี๋ยว น้ำก๋วยเตี๋ยวนี่เราต้มไว้นะครับ พอมันเดือดเราก็ปิดไฟเนาะ มันก็จะเย็นนะฮะ พอเราจะขายเนี่ยเราก็เอามาอุ่น เราใช้น้ำก๋วยเตี๋ยวนะครับ สามกระบวยครึ่ง ที่หนึ่งก็ประมาณสามกระบวยครึ่งนะครับ นี่ใส่ลงไปสามกระบวยครึ่ง จากนั้นเปิดไฟอุ่นน้ำนะครับ ให้เดือดนะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปดูไก่ที่เรา กิวไว้หรือว่าย่างไว้นะครับ ก็ไก่สุกแล้วนะฮะ สีสันเริ่มได้แล้วครับ เราก็จะราดน้ำเทลี่ลงไปนะครับ สักนิดหนึ่งเพื่อเพิ่มสีสันให้กับไก่ชิ้นไก่ นะฮะ แล้วก็กลับสักนิดหนึ่ง นี่ก็ประมาณนี้นะก็จะได้ไก่ ที่จะเอามาทานกับ อุด้ง นะฮะ เมนูที่ขายดีก็จะเป็นอุด้งกุ้ง นะครับ อุด้งไก่แล้วก็ รองลงมาก็เป็นอุด้งเนื้อ อ่าเราได้ชิ้นไก่ที่ น่ารับประทานแล้วนะครับเราก็นำมาหั่น หั่นตรงๆนะครับหั่นให้ขาดนะฮะ อ่าเป็นชิ้นชิ้น จากนั้นก็ วาง บน ชามก๋วยเตี๋ยวดูให้ดูสวยงาม จากนั้นก็ ใส่น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนะครับ ที่เราอุ่นไว้นะฮะใส่ลงไปนะฮะก็จะได้เป็น อุด้งไก่นะครับพร้อมที่จะ เสิร์ฟนะครับเสร็จแล้วครับ เอายังอีกนิดนึงนะครับเราต้องไปโรยหน้าด้วย สาหร่ายนะครับ สาหร่ายแล้วก็ต้นหอมซอยนะฮะ หรือใครจะใส่น้ำมันงาลงไปสักนิดหนึ่งก็ดีนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวกันนะ เราใช้น้ำเปล่านะครับสามลิตรนะครับ จากนั้นก็ ใช้มิลินนะฮะ มิลิน สองร้อย มิลลิลิตร ตามด้วยคิกโคเมนนะครับคิกโคเมนก็ สองร้อย มิลลิลิตรเหมือนกันนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ลงไปในหม้อก๋วยเตี๋ยวเลย อ่า ไม่เห็นตอนเทนะครับใส่ลงไปแล้ว จากนั้นก็ใส่เกลือลงไปสิบกรัม ผงปลานะครับหรือว่าชูรสญี่ปุ่นเนี่ย สิบกรัมแล้วก็ตามด้วยชูรสไทยอีกสิบกรัมนะครับจากนั้นใส่เห็ดหอมลงไปสัก สี่ห้า ดอกนะครับเห็ดหอมก็ล้างให้สะอาด นะครับหรือลวกนะแล้วก็ใส่ลงไปจากนั้นก็ นำผงปลานะครับนี่เอ๊ะไม่ใช่ผงปลาอันนี้เป็น หนังปลาเนาะอืมหนังปลาญี่ปุ่น เอา ผมขี้เกียจกรองนะครับเอาน้ำมันก็เลยเอากระชอนหรือว่าอะไรใส่ลงไปเดี๋ยวมันเดือดเดี๋ยวผมยกขึ้นนะครับ นะฮะพอน้ำเดือดเราก็ปิดไฟนะครับจากนั้นเราก็จะขายเป็นที่ที่เราก็จะมาอุ่นอีกทีหนึ่งนะครับ อ่านี่คือ อุด้งไก่ นะครับเมนูวันนี้นะฮะที่นำเสนอนะครับขอบคุณนะครับที่รับชมนะฮะใครที่จะไปทำขายหรือว่าจะไปทำทานก็สามารถทำได้รับประกันความอร่อยโดย กุ๊กจอยนะครับ นะฮะแล้วก็ผมแทนไทยแดนอิสานนะครับ วันนี้ ก็ได้หนึ่งเมนูแล้วนะครับเดี๋ยววันหลังจะมาฝากอีกนะฮะ ครับผมวันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ